ไปแลกกันที่โคนนะครับนี่ปริมาณฝนเริ่มลดลงแต่มวลน้ำที่ฝนตกสะสมมาหลายวันนะครับก็ยังคงมีผู้ว่าก็สร้างความรองพื้นที่ทั้ง 23 อำเภอเทศบาลนครศรีธรรมราชกับขึ้นตรงเรื่องนะครับนะ แจ้งเตือนประชาชนเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันพร้อมเร่งระบายน้ำตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อป้องกันน้ำท่วมพื้นที่เศรษฐกิจครับ โดยจากปริมาณฝนที่ตกหนักอย่างต่อเนื่อง 2-3 วันที่ผ่านมาทำให้หลายพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชเกิดน้ำท่วมขังโดยเฉพาะที่หลุมต่ำนะครับส่งผลให้ประชาชนในหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบน้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนพื้นที่ทางการเกษตรเส้นทางจราจรปริมาณน้ำฝนและก็น้ำป่าจะเสือเข้านายอภินันท์เพือกพ้องกับผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยก็ได้กำชับให้ทุกอำเภอความติดตามสถานการณ์จากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนตกสะสมอาจจะทำให้น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมทั้งดินโคลนถล่มใกล้ชิดทั้ง23อำเภอของคอนเลย ซึ่งอำเภอที่มีน้ำไหลหลากรุนแรงที่สุดนะครับเป็นอำเภอท่าศาลาอำเภอสิชลผู้ว่าก็ได้ลงสำรวจสถานการณ์ในตำบลท่าขึ้นอำเภอท่าศาลาซึ่งเป็นจุดรับน้ำจากอำเภอนพิตำและตำบลเส้าโพตำบลถุงไส้ของอำเภอสิชลนะครับแล้วก็เป็นจุดรับน้ำจากเข้าผับผ้าพร้อมทั้งประชุมวางแผนการเผชิญเหตุกับทุกฝ่ายเรื่องการเตรียมการเผชิญเหตุนะครับการช่วยเหลือประชาชนการอพยพประชาชนโดยกำชับ การช่วยเหลือทุกด้านให้เร็วทันท่วงที่กับน้องยิ่งออม
ค่ะโดยสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เกิดน้ำป่าไล่ลากข่าวท่วมในพื้นที่ 8 อำเภอ 23 ตำบล 73 หมู่บ้านค่ะ ก็ได้แก่อำเภอสิชล อำเภอเมืองขนอม พรหมคีรี ท่าศาลา นาบอน ทุ่งใหญ่ แล้วก็ร่อนพิบูลปัจจุบันระดับน้ำก็ลดลงแล้วค่ะ ส่งผลให้ประชาชนได้รับผลกระทบ 1,554 ครัวเรือน 4,439 คน โดยในพื้นที่อำเภอลานสกา พรหมคีรี ช้างกลาง ชะว่าง พิปูน และบริเวณชายฝั่งทะเล ก็ให้มีการติดตามสถานการณ์ในพื้นที่อย่างต่อเนื่องค่ะ เนื่องจากว่ายังมีฝนตกชุกนะคะ แล้วก็ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทางด้านของดร.กนกเกตชาร์ค่ะ นายกเทศมนตรีนครศรีธรรมราชก็ได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะขึ้นสัญลักษณ์ธงสีเหลืองบริเวณลำคลองไส้ลักให้พี่น้องประชาชนเฝ้าระวังติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิด แล้วก็ตอนนี้นะคะ ใครที่ว่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยพื้นที่ลุ่มอะไรพันนี้นะ เตรียมค้นย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงได้ถ้าว่าน้ำมาก็ได้ค้นกันทันค่ะพี่เบาเกลียง
ครับถุงสีเรื่องนี้เรื่องเดียวนะถ้าสองเรื่องกับทุกใบแดงกับน้องยอม
หมุกอะไรล่ะหมุกบอลโลกันนะ
บอลโลก
<laughs>